เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเจ้า Toyota GRS โฉมใหม่ล่าสุดนะครับคันนี้ เป็น GRS แท้แท้แบบ original เลย เป็น GRS แท้แท้แบบ original เลย คันนี้เปลี่ยนแม็กยางนะครับตัวแม็กก็เป็น OASIS ขนาด ยี่สิบ รัดเข้ากับยาง Toyo Open Country อาร์ ที สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ในส่วนของชุดช่วงล่างก็เหมือนเดิมนะครับเป็น Profender นะครับคันนี้หน้า sub tank ปรับแปดหลัง sub tank ปรับแปดนะครับก็ปีกนกนะครับ อุปกรณ์ drop ช่วงล่างครบนะครับผมก็คันนี้ความสูงหน้าเนี่ยยกประมาณนิ้วครึ่งนะครับก็หลังเนี่ยยกประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ก็ทรงประมาณนี้นะครับก็ ไม่ได้สูงมากลูกค้าเน้นใช้งานสบายนะครับขับสบายยางก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับสเต็ปนี้ขับสบายแน่นอนนะครับก็ดีกว่าช่วงล่างเดิมๆของ GRS แน่นอนของเดิมเนี่ยทำมาดีอยู่แล้วเราอัปเกรดขึ้นไปให้ดีกว่าเดิมนะครับก็ท่านใดนะครับสนใจนะครับชอบสไตล์การแต่งรถของ Gazzy ก็ฝากติดตามชมไว้ด้วยนะครับก็เรามีช่องทางมากมายไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok นะครับ Facebook นะครับก็ฝากไว้ด้วยสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาได้หรือว่าทักใน Inbox เพจ Facebook มาได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมไบก้อน Gazzy นะครับกับ GRS นะครับขอลาไปก่อนขอบคุณครับ